แฟนๆ Coreball Cafe ครับ อัปเดตสถานการณ์ของแฮร์รี่เคนหน่อยนะครับ 4 วันนี้นะแม่พูดถึงแฮร์รี่เคน 3 วันเลยครับ ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันนะฮะ เมื่อ 2 วันก่อน เคนครับเข้าค่ายซ้อมกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะเขาได้คุยกับน้าแองนะฮะปอสเตโคกลูเป็นครั้งแรกนะฮะแล้วก็ ข่าวที่ออกมานะฮะดูเหมือนว่าแฮร์รี่เคนจะประทับใจ ในแนวทางการทำทีมของน้าแองนะฮะซึ่งเล่นบอลถอยหลังหกล้มครับเกมรุกจัดนั่นเองนะฮะแต่ว่าเมื่อคืนก็มีข่าวร้ายสำหรับแฟนสเปอร์เล็กน้อยนะฮะนั่นเป็นเพราะว่า กลุ่มผู้บริหารของพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเป็นเต็งหนึ่งนะฮะที่จะได้แฮร์รี่เคนไปถ้าเกิดว่าเคนจะย้ายทีมออกจากสเปอร์นะฮะ บิน เครื่องบินเจ็ตมาที่ลอนดอนนะฮะแน่นอนครับ ไม่ได้บินมาช้อปปิ้งแน่ <laughs> บินมาเจรจากับแดเนียลเลวี่นะฮะประธานของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งจุดอ่อนของบาเยิร์นนะ ก็คือเรื่องเงินนะ เขาอาจจะ58ล้าน65ล้านก็ตามข่าวฮะแต่ว่า อย่างที่เราทราบนะฮะเลวี่ถ้าใครเสนอมาถึง100ล้านก็ไม่ต้องมาพูดถึงมาดริดเนี่ยเคยเจอปฏิเสธจนชนิดที่เรียกว่าเลวี่บอกว่าแฮร์รี่เคนนี่ไม่ได้มีไว้ขายเพราะฉะนั้นบาเยิร์นเนี่ยจุดอ่อนเรื่องเงินปุ๊บนี่ก็แทบจะหมด โอกาสแล้วนะฮะที่จะเอาเคนไปจากลอนดอนนะฮะแต่ก็มีจุดแข็งครับเพราะว่าดูเหมือนว่า ถ้าเคนจะย้ายทีมไปต่างประเทศซึ่งเป็นนโยบายของสเปอร์ที่จะไม่ขายให้ในประเทศนะฮะก็ต้อง เป็นบาเยิร์นมิวนิกที่เป็นเต็งหนึ่งฮะโทมัสทูเคิลเนี่ยมา2ปีก่อนตอนที่ยังคุมเชลซีอยู่นะฮะเขาชื่นชอบแฮร์รี่เคนมาก นะ คืออยากจะได้ไปอยู่เชลซีตั้งแต่เมื่อ2ปีก่อนแล้วเพราะฉะนั้นทูเคิลกับเคนเนี่ยก็น่าจะเคมีลงตัวกันนะฮะนี่คือจุดที่แฟนสเปอร์อาจจะต้องเป็นห่วงนิดนึงพรุ่งนี้ฮะเดี๋ยวเคนจะติดเครื่อง บินไปออสเตรเลียนะฮะไปเริ่มทัวร์ ที่ออสเตรเลียก่อนนะฮะสำหรับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์จากนั้นก็จะมาสิงคโปร์นะฮะแวะกินลอดช่องหน่อย <laughs> แล้วก็มาไทยเตะวันที่ 23 วันอาทิตย์นะฮะที่ 23 กรกฎาคมเวลาก็ 17 นาฬิกานะฮะที่ราชมังคลานะฮะในขณะที่สเปอร์เนี่ยอยู่ที่ช่วง pre-season ที่ออสเตรเลียสิงคโปร์แล้วก็ไทยเนี่ยนะฮะก็บาเยิร์นมิวนิกฮะอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ สัญญาของเคนเหลือปีเดียวครับ บีบหัวใจแฟนสเปอร์แล้วกันนะฮะ ตอนนั้นที่ทูเคิลอยากได้ไปอยู่เชลซีเนี่ยเคนเขาไม่ไปหรอกนะเพราะว่าถ้าย้ายทีมนะฮะนโยบายของสเปอร์ก็คือปล่อยไปต่างประเทศ แต่เคนถ้าจะย้ายทีมจริงๆถ้าอยู่ในประเทศนะฮะในพรีเมียร์ลีกต่อไปเนี่ยเพื่อที่จะทำลายสถิติ260ลูกของอลันเชียเรอร์เนี่ยเคนเขาก็แน่นอนนะด้วยความเป็นนักเตะที่จงรักภักดีเขาไม่เล่นกับทีมในลอนดอนแน่ นะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ยังต้องดูกันยาวๆนะครับน้ำแมวก็อัปเดตราคาต่อรองล่าสุดนะฮะที่ Sky Bet เปิดออกมานะฮะในร้านพูถูกกฎหมายในอังกฤษเนี่ยเขายังให้ว่าซีซั่นหน้าเคนยังเล่นกับสเปอร์นะฮะ3จ่าย2แต่ว่าถ้าเล่นกับสเปอร์ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นข่าวดีอะไรมากนะเพราะก็อาจจะเล่นอีกปีเดียวแล้ว สิ้นสุดฤดูกาลหน้าก็ย้ายไปแบบไม่มีค่าตัวนะบาเยิร์นมิวนิกฮะ คือเต็ง2ที่เคนจะอยู่ด้วยนะฮะแทง8จ่าย11ก็สเปอร์ยังได้เปรียบเล็กน้อยนะฮะ เปแอสเชครับ1จ่าย10นะฮะแต่จริงๆที่อื่นเนี่ยเขาหั่นเหลือ1จ่าย4อย่างที่วิลเลียมฮิลเนี่ยราคาเหลือ1จ่าย4นะแมนยูครับ1จ่าย16นะ นั่นเราก็ค่อนข้างจะแปลกใจแล้วที่แมนยู ไม่สนใจแฮร์รี่เคนมากมายนักนะฮะ เชลซีครับ1จ่าย25นะมาดริด1จ่าย33นิวคาสเซิล1จ่าย50แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ1จ่าย66แล้วก็บาร์เซโลนา1จ่าย80นะฮะส่วนฟุตบอล Friday Night ฮะน้าแมวมองไปที่เจ้าบ้านทั้งหมดนะมองว่าออสเตอร์ในบอลสวีเดนซูเปอร์เรดแทนนะฮะ เชลบอลครับในบอล ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะฮะไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่นนะฮะแล้วก็ TPS ในบอลฟินแลนด์ฮะ3เจ้าบ้านเนี่ย น่าที่จะประสบชัยชนะทั้งหมดครับผม